สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับผม Channel พอใจรถบ้านนะฮะวันนี้ผมมี รถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้1คันมานำเสนอนะครับอันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว All New ปี 2013 นะฮะเครื่องยนต์ 2,500 cc VGS Turbo Z Patrick นะครับ Z Patrick ก็คือรุ่นท็อปเลยนะฮะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ให้ดูสีสันรอบๆคันกันก่อนนะครับ ลงล้อใส่แม็กลงล้อมา เรียบร้อยนะครับ ดูสวยงามเลยเข้ากับตัวรถนะฮะ ให้ดูรอบๆคันก่อน เป็นตัวท็อปนะครับ กระบะเกียร์ออโต้นะ นี่ Isuzu D-Max นะฮะ ตัว Z Patrick นะครับ DDI VGS เครื่อง 2,500 นะครับ 136 แรงม้าตัวนี้ ตัว Hi-Lander ตัวยกสูงนะครับ สีบรอนซ์เงินให้ดูรอบๆคันก่อน คันนี้ รถเดิมเป็นรถ จังหวัดสุราษฎร์จังหวัดเดียวนะครับ เจ้าของเดิมเป็นเจ้าของสองคนแต่เป็นญาติกันนะครับเป็นญาติแล้วส่งต่อผ่อนกันนะฮะ คือ เกือบจะว่าได้ว่าเป็นรถมือเดียวเลยนะฮะเกือบจะเป็นรถมือเดียวเลยเพราะว่าไม่เคยขายต่อหรือว่ารับช่วงต่อจาก เจ้าอื่นหรือว่าจากเต็นท์อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทั้งหมดนะครับ ภายในภายนอกโครงสร้างด้านหน้าโครงสร้าง ห้องโดยสารด้านท้ายช่วงล่างนะครับ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ เอาแบบละเอียดละเอียดไปเลยแต่คันนี้บอกเลยว่าเดิมๆนะครับเดิมๆเลยจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยหล่อๆเท่ๆเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ ภายในก่อนนะครับไปชมกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับเปิดเข้ามาผมให้ดูตัวนี้ก่อนเอกสารสำคัญนะครับเป็นเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับแล้วก็ภาษีต่อให้เรียบร้อยหมด 20 มีนา 2569 นะครับภาษีหมดปี 69 ปีหน้าเลยนะครับ รถอย่างที่ผมบอกจังหวัดเดิมเป็นจังหวัดสุราษฎร์นะครับจังหวัดเดียวแล้วคันนี้ผมโอนเข้าชื่อผมเองนะผมโอนเข้าชื่อผมเองย้ายเข้ามาใช้ในกรุงเทพนะครับ ชัดเจนนะครับชุดโอนผมสามารถเซ็นเองได้ทั้งหมดพรบมีให้ครบนะครับ ดูภายในเบาะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเบาะนี้เป็นเบาะผ้าโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้าของโรงงานเดิมๆนะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับ ให้ดูคอนโซลต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะครับ กล้องถอยนี่ออกหน้าจอเดี๋ยวจะให้ดูกล้องถอย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะอย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับ ฝ้าเพดาน ยังมีถุงพลาสติกติดอยู่เลยนะครับไม่ได้แกะออก นี่ ไฟทุกดวงติดหมดนะครับฝ้าเพดานก็ดูสะอาดสะอาดดี ห้องโดยสารโดยรวมดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะเดี๋ยวดูเลขไมล์กับดูกล้องถอยกันหน่อยโอเคครับเลขไมล์นะปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ 183,589 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์ 180,000 กว่านะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะรถปี 13 นะครับเลขไมล์ 180,000 ก็ถือว่าใช้ได้เลย หน้าจออันนี้ผมเข้าเกียร์ถอยไว้นะครับกล้องถอยเดิมโรงงานใช้งานได้นะครับแต่ว่าหน้าจออาจจะมีเลือนลางบ้างนะครับฟิล์มฝ้าอาจจะเลือนลางบ้างก็ตามอายุของรถนะครับ เกียร์ออโต้นะผมเข้าเกียร์ R ไว้นะครับ เลขไมล์ 180,000 ก็ถือว่า เป็นเลขไมล์ที่ใช้งานไม่เยอะนะครับก็ เข้ากับสภาพรถนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของห้องโดยสารนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างของด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะเดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันครับโอเคครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างหลักของห้องโดยสารนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันด้วยนะเปิดไว้รอแล้วนะครับ ให้ดูทุกจุดชัดเจนเลยมาเริ่มดูที่ เม็ดอาร์คประตูฝั่งคนขับนะครับ นี่ให้ดูอาร์คเดิมๆเหลี่ยมสันเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ ชัดเจนไม่มีรอย โป๊สีไม่มีรอยซ่อมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวให้ดู น็อตแก้มด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยน็อตแก้มไม่มีถอดไม่มีไขนะ ดูด้านหลังกันบ้าง อาร์คเดิมๆเหลี่ยมสันเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับ ไม่เคยซ่อมไม่เคยโป๊สีนะฮะนั่นก็คือรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำไม่เคยมีการชนด้านข้างอันนี้สติกเกอร์เดิมโรงงานติดอยู่นะครับน็อตแคป ให้ดูน็อตแคป ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันไม่มีรอยไข นะครับเดิมๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะฮะ อันนี้เปิดห้องเครื่องไว้แล้วฝาครอบเครื่องนี่ผมเปิดเลย เปิดให้เห็นชัดเจนเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง นี้กันก่อนฝั่งผู้โดยสารนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับให้ดูเหลี่ยมดูสัน ดูเหลี่ยมดูสันชัดเจน เดิมๆไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยซ่อมนะครับ น็อตแก้ม ชัดเจน ไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับ นี่ ด้านหลัง ให้ดูชัดๆเหลี่ยมสันดูเม็ด นี่ดูเม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เคยมีการชนเข้าด้านข้างไม่เคยมีการพลิกคว่ำสติกเกอร์เดิมโรงงานติดมาครบๆน็อตแก้มไม่ใช่โทษทีน็อตแคปไม่มีถอดไม่มีขันไม่มีไขนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ เรามาดูกันในจุดของหัวใจหลักสำคัญนั่นก็คือ โครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ เรามาดูกันว่า จะเดิมขนาดไหน นะฮะแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อันนี้เปิดมาให้ดูเครื่องยนต์ก่อนเลยผมเปิดอันนี้เปิดฝาครอบเครื่องไว้นะครับนี่ ให้ดูเครื่องยนต์จะได้เห็นแบบชัดเจน ไม่มีเยิ้มนะครับ ส่องให้ดูชัดๆส่องให้ดูลึกๆเลยเนี่ยมองเข้าไปถึงชุดเกียร์ ดูสองฝั่งนะครับ ส่องให้ดูสองฝั่งชัดเจน เนี่ยฮะ เครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันเครื่องหยดไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้ม เนี่ย พวก ซีลหัวฉีดต่างๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับนี่ซีลกาวเดิมโรงงานนะครับเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆเนี่ย ฝาเฝอไม่เคยถอดน็อตเครื่องไม่เคยขยับนะฮะ ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ให้ดูในส่วนของ โครงสร้างหลักด้านหน้านะครับดูที่ฝากระโปรงกันก่อนฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน นี่ให้ดูเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเดิมๆนะครับ แล้วก็น็อตฝา ให้ดูชัดเจนไม่เคยถอดไม่ขันไม่ไข ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ถอดไม่ขันไม่ไขและดูตาม ซิลิโคนนี่ซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการซ่อมเนี่ยผมให้ดูพวกรูกลมๆพวกนี้ เนี่ย มันจะกลมทั้งหมดคือถ้ารถเคยชนหน้ามาเคยซ่อมฝากระโปรงมาพวกรูกลมๆพวกนี้ทำยังไงมันก็ไม่กลมหรือทำยังไงมันก็ไม่เนียนเนี่ย อันนี้กลมๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับและซีลเนี่ยเป็นซีลเดิมทั้งหมดนะฮะ ให้ดูชัดเจนนะครับแผ่นเพจ เดิมๆโรงงานนะครับหัวน็อตมันจะมีแต้มสีชมพูตรงนี้นะครับบางคันสีมันก็หลุดไปแล้วแต่ว่าบางคันก็ มันไม่ค่อยหลุดนะครับนี่อันนี้มีติดมา เหมือนเดิมนะครับ ดูที่ แก้ม น็อตแก้มฝั่งขวาให้ดูชัดเจน ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันรอยไขแล้วก็ แก้มฝั่งขวาเนี่ยตัวยึดข้างล่างเนี่ย ฝั่งขวามันจะมี LH นะครับ เอ้ยอันนี้ฝั่งซ้ายขอโทษ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายจะมี LH นะครับ แล้วไปดูที่ฝั่งขวา ให้ดูน็อตแก้มนี่ ชัดๆนะครับ น็อตแก้มเดิมๆโรงงานไม่มีรอยถอดนะครับฝั่งขวาก็จะมี RH นี่ เดี๋ยว ให้มันถ่ายชัดๆ RH นะฮะ นี่ชัดเจนเดิมโรงงานและดูน็อตคานหน้า ไม่มีรอยถอด น็อตไม่ขยับที่เห็นแบบเป็นอันนี้มันเป็นฝุ่นนะครับเป็นแบบเป็นคราบขี้ดินอะไรพวกนี้แบบ มันก็ตามอายุการใช้งานแต่ว่าน็อตเน็ตไม่เคยมีถอดไม่เคยทำ พวกรูกลมๆคานบนต่างๆยังกลมสวยเหมือนเดิมเนี่ยสังเกตได้จากรูพวกนี้ ดูง่ายๆเลยครับรถเดิมๆดูง่ายนะฮะ ส่องไปที่คานล่าง คานล่างไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีโยนะครับ ให้เห็นชัดเจนชัดเจนเลยนะครับ อันนี้คือโครงสร้างหลักของเครื่องยนต์คือ เดิมๆนะครับเครื่องแห้งๆนะฮะเดิมๆไม่เคยแต่งไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับมาดูว่าเครื่องยนต์จะเดินนิ่งเรียบดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมารอดูกัน โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย บิดทีเดียวสตาร์ทติดเลยนะฮะ ไม่ต้องมาบิดสตาร์ทหลายๆทีนะครับ บิดกิ๊กเดียว ไฟแรงดีนะฮะ เครื่องดีสตาร์ทง่ายๆเสียงเพราะๆนะครับ นี่ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แบบชัดเจนนะ นี่ระบบ EGR ต่างๆอยู่ครบนะครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ การทำงานของเครื่องยนต์ ก็เสียงเพราะๆเลยเดินนิ่งๆเรียบๆดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูนะครับ ให้ดูชัดเจนคือ อันนี้เครื่องมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่รถนี่แทบไม่มีไอเลยนะครับ เครื่องแทบไม่มีไอเลยนะฮะ เป็นเพราะว่ารถมันไม่ค่อยร้อนด้วยนะครับคืออีซูซุเนี่ยอย่างที่ผมบอก บางคันไอเยอะนะครับบางคันไอน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเครื่องมันไม่ร้อนไอมันจะไม่ค่อยออกอันนี้คือเครื่องมันยังไม่ค่อยร้อนเนี่ยไอมันไม่ออกเลย มันก็แบบ คือเครื่องมันดีฮะเครื่องมันดีเครื่องมันฟิตมันก็ ไม่ไอ นะแต่คันไหนที่ไอก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องไม่ฟิตนะคือมันก็ ไอเกือบทุกคันนะครับ โอเค การทำงานของเครื่องก็ นิ่งๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ ท่อไอเสียหน่อย ดูท่อไอเสีย ไม่มีควันไหลไม่มีควันขาวควันดำไหลออกมาเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง เหยียบคันเร่งดูหน่อยดีว่าจะมีควันขาวควันดำออกมาเยอะมากน้อยขนาดไหนไป นี่ ผมให้ดูชัดเจนนะ เหยียบ ไล่รอบเครื่องด้วยเมื่อกี้นะครับพยายามแบบเค้นดูว่ามีควันไหมไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูจากรอบเครื่องยนต์กันหน่อย จัดไป 4,000 เลย 4,000 รอบ ไม่มีควันเลยนะครับ ไม่มีควันขาวไม่มีควันดำนะฮะ แล้วไปดูที่การทำงานของเครื่องยนต์ ก็ยังทำงานปกติเหมือนเดิม ไม่มีไอ นะครับ รถทำงานนิ่งๆเหมือนเดิมเลย เร่งแรงๆไป2รอบ2ดอกเมื่อกี้ไม่มีควันไหลไม่มีไอทั้งนั้นเครื่องนี่บอกได้เลยว่าเอาไปพร้อมใช้งานนะฮะ น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆผมเปลี่ยนถ่ายไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่กระบะไลเนอร์นะฮะกระบะไลเนอร์นี้เป็น ของอะไร Falcon Liner นะ มันบางนิดนึงนะเนี่ยกระบะไลเนอร์ยี่ห้อนี้มันบางหน่อยนะครับเนี่ยโดนแดดแล้วมันโก่งขึ้นมานะ นี่ผมให้ดูชัดเจนนะครับตรงไปตรงมานะ แต่ว่า ขอบกระบะไม่มีการเจาะนะครับ ไม่มีการเจาะรถ ไม่เคยใส่คอกใส่อะไรมานะ และให้ดูโครงสร้างจุดโครงสร้าง นี่ อันนี้ด้านขวานะครับมันจะเป็นอาร์คกระบะเนี่ย รอยอาร์คเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆ ฝั่งซ้าย รอยอาร์คเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ของโรงงานมาจะเป็นแบบนี้ไปดูในส่วนของ หัวเก๋งกันบ้าง หัวเก๋ง ก็สวยๆไม่มีบุบไม่มียุบนะครับ เดิมๆส่องไป ถึงหน้ากระโปรงนะครับ ใส่เสาอากาศแบบคีบฉลามมาด้วยนะฮะก็สวยดี นะ ด้านท้าย หัวเก๋งก็ สวยๆนะครับแต่นี่ผมไม่รู้ว่าเขาใส่มาทำไมนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเอาไว้ยึดของหรืออะไรหรือเปล่านะครับ เป็นเหมือนแบบ ที่เอาไว้มัดเชือกหรือไงไม่มั่นใจ นะ มันก็ถอดออกได้นะครับถอดออกก็ต้องรื้อกระบะ liner ถอดออก คราวนี้เรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ เรามาดูช่วงล่างกันบ้างนี่อ่ะ ช่วงล่างอันนี้ผมบอกเลยว่าคือรถเป็นรถของจังหวัดสุราษฎร์นะ เจ้าของเดิมเขาทำพ่นกันสนิมมาไว้นะครับ นี่ผมให้ดูชัดเจนนะครับ คันไหนทำพ่นกันสนิมผมบอกทำคันไหนไม่ทำบอกไม่ทำนะ แต่อันนี้เขาทำมาจากเจ้าของเดิมนะครับเนี่ย คือก็ถือว่าเขาก็ทำเพื่อปกป้องรักษารถของเขาอะนะ เนี่ยเพื่อให้ รถมันอยู่กับเขานานๆนะครับ ให้ช่วงล่างมันอยู่กับเขานานๆนะและสังเกตเนี่ย ช่วงล่างมันไม่มีผุนะครับ เพราะว่าเขาทำพ่นกันสนิมเอาไว้นะครับ เนี่ย ผมส่องให้ดูชัดเจนนะ ช่วงล่างไม่มีผุนะครับ ดูที่ ใต้เกียร์ ใต้เกียร์ มีน้ำมันหยดเยิ้มไหม ไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับแห้งๆเลย เนี่ย ใต้ฐานอ่างเกียร์ใต้เครื่อง ส่องให้ดูชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมานะ โอเคคราวนี้นะครับ ผมจะให้ดูตำหนิของมันบ้าง นะ คือรถมือสอง ยังไงก็เป็นรถมือสองนะฮะต่อให้สวยขนาดไหน มันก็เป็นรถมือสองที่ใช้งานมาแล้วนะครับ มีตำหนิบ้างเรียนแจ้งให้ทราบตรงๆนะอ่ะมาดูเลยจุดแรก นี่ ที่ แก้ม นะครับ แก้มฝั่งซ้ายจะมีลักยิ้มหน่อย แล้วก็สีพวกนี้มันจะ มีรอยสีถลอกนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงก็ มีรอยแบบรอย สีถลอกนิดๆหน่อยๆรอยขีดรอยข่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ประตู ก็มี ลักยิ้มหน่อยๆนะเนี่ยตรงนี้ นะครับ อันนี้เราเรียนแจ้งให้ทราบตรงๆนะครับพี่ๆไม่มีหมกเม็ดกันนะครับ ด้านท้ายกันชนท้ายก็ เนี่ยมันมีอ้าออกมานิดนึง นะอ้าออกมาหน่อยๆ มันก็เป็นตำหนิแบบ เล็กๆน้อยๆครับ เล็กๆน้อยๆ liner ผมก็บอกไปแล้วว่า liner มันบางนิดนึงนะ เวลาโดนแดดร้อนๆ liner มันก็โก่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เนี่ยผมให้ดูชัดเจนแล้วก็ แจ้งกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ตรงไหนสวยตรงไหนดีเราก็บอก ตรงไหนตำหนิอะไรยังไง เราก็บอกทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ลูกค้าผมบางคน อยู่ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับอยู่ไกลๆ ไม่ได้มาดูรถเองนะฮะ ถ้าเกิดตัดสินใจซื้อ เอาไปแล้วเห็นรถ ก็จะได้ไม่ผิดหวังนะครับ พยายามให้ละเอียดที่สุดผมคิดว่าประมาณ 90% นะฮะ 90% ผมถ่ายให้ดูพูดให้ละเอียดที่สุดนะครับโอเคก็ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลัง มองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวแคปนะ ยกสูงไว้ใช้งานนะครับ แบบนี้คุณผู้หญิงก็ขับได้คุณผู้ชายขับดีนะครับ สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะฮะเข้ามาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรผม 082-630-3558 นะฮะติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเจ้า All New Isuzu D-Max เกียร์ออโต้คันนี้ นะครับโอเค ยังไงวันนี้ผมต้อง ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ ติดตามรับชมรีวิวนะครับ ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ